มีสามองค์นี้ที่ดูงามเด่นผู้ใดพบเห็นแปลกใจท่านใดกันหนอสื่อความหมายสัญ,ญลักษณ์ชาวกอสอรอจำไว้บอกต่อว่าเป็นเรื่องราวเทพของชาวแรงหา ส้าบานบริหารบ้านเมืองนานมาพือพกัรปกป้องคุ้มครองประชาปกปักรักษาสร้างความเป็นธรรมนำความรุ่งเรืององเมืองสายกายท่านสีเขียวมุ่งมั่นเด็ดเดียวเชี่ยวชาญงานการทุกเรื่อง ปรียบดังลูกจ้างทั้งเมืองเป็นผู้ปราดเปรื่องสร้างผลงานด้วยการวิชาองค์เบื้องขวากายาขากระจ่างเป็นนายจ้างที่ส่องสว่างด้วยความเมตตาคุ้มครองสิทธิ์พัฒนาคุณภาพชีวิตรแรงงาน